ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน IMANE THAILAND FUTSAL Festival สองพันยี่สิบห้า ครับ ในรอบ final คัตเตอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ในคู่ที่สามของการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีในสาย สี่ ครับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยจากจังหวัดนนทบุรีครับพบกับโรงเรียนพลูตาหลวงวิทยาจากจังหวัดชลบุรีครับ ในคู่ที่สามของการแข่งขันนะ สิงห์ปัญญาศิละครับผู้เล่นหมายเลขห้าครับธนกิจ ชัยสุระผู้เล่นหมายเลขเก้าครับอัธพล ธิระชีวินครับผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับ สุทธิกร จุตโนครับผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับธีรชัยมงคลรัตนชัยครับ เอาครับชมเกมการแข่งขันครับ ของดีจากชลบุรี เจอกับของดีจากนนทบุรีเหมือนกันฮะ ดูครับ เอาละครับบอลตัดกลับมาผูตาหลวงใส่ขวาจังหวะนี้ ขยับมาครับบอลหลุดออกมา เอายังไงไปกันต่อครับบอลยังตัดติดติดมาทางด้านกลับขวา เอาครับดูครับบอลมาครับจังหวะนี้ ยังอยู่ที่ทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบสอง สิบสองเป็นทางด้านของ สุทธิกร ออกมาใหม่ครับยังอยู่ที่เก้าอัธพล อัธพลไปทางซ้ายขยับมาต่อดูครับจังหวะนี้จะทำยังไงเปิดขึ้นมาไม่ดีครับติดบอลครั้งหนึ่งนะฮะมาเป็นกำลังใจกับน้องๆครับดูครับในเพจของ IMANE Thailand ครับฝากไว้ด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ไลฟ์สดผ่านสองช่องทางครับ Facebook Live และ Channel YouTube บอลขยับขวาล็อกเข้าซ้ายพักยิงติดเอาแล้วก็บอลขวามาอีกทีหนึ่ง ยังไม่ได้ไปต่อครับแล้วก็ ไหลขยับมาเปิดหน้าจังหวะยิงไม่ดีครับโดนตัดหรือเปล่ามาที่ภูตาหลวง ดูครับภูตาหลวงครับ แชมป์จากคัตเตอร์สักแก้วแชมป์คัตเตอร์ ที่สี่ครับนี่แหละดูครับบอลมาขยับไปกันต่อแชมป์สนามที่สี่เจอแชมป์สนามที่หกเอาละครับดูครับบอลขยับบิดซ้าย ดูครับบอลขยับมาฮะ พลิกทางขวาครับมาที่ขวาแล้วยิงประชาสัมพันธ์นะฮะ ให้ ท่านใดนะฮะนำน้ำดื่มและอาหารขึ้นมาทานเสร็จแล้วกรุณา นำภาชนะ มาทิ้งถังขยะด้านล่างด้วยนะครับขอความกรุณาน้องๆนะฮะและท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามนะครับ เอาครับดูครับบอลตัดกลับมา แล้วขวามา ขยับแล้วก็หลุดไป ดูครับมาขยับมาซ้ายแตะหลบแล้วก็ยังอยู่ ดูต่อครับยังไม่ได้เข้ามือผู้รักษาประตูครับเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปแล้วครับดูครับทางด้านของขวามาที่ภูตาหลวงว่ายังไงครับของดีจากชลบุรีเอาละครับดูครับบอลขยับมาพับมาติดทางด้านของของดีจากนนทบุรีเอาละบิดกลับซ้ายขยับมาใหม่ไปกันต่อ ยกออกขวามาไหลมาพับแล้วก็ บอลมาที่ทางด้านของแดนหลังมาทางด้านของสิบเจ็ด ธีรชัยมงคล รัตนชัย ถึงผู้รักษาประตูทางด้านของกิตภาสกิตภาสให้บอลมาเข้าทางซ้าย ค่อยๆขยับมาครับดูครับสำหรับจังหวะนี้ ว่ายังไงเปิดกลับมา เล่นกันต่อแล้วก็หลุดออก นี่ฮะ บอลขยับ เปิดขึ้นมา แล้วไปยังไงต่อ นี่บอลขวาง แล้วก็ใส่ขวามา นี่บอลมายิงติดเซฟผู้รักษาประตูครับ กำลังใจกับน้องๆฮะ ดูครับคู่ต่อไป บอลขยับขึ้นมาครับ คู่ต่อไปเริ่มเล่นจากประตูครับ เอาละครับดูครับบอลมาครับจังหวะนี้ครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดไหลมาขยับแล้วก็ รัตนกรเปิดบอลขวางบอลยาวๆมาครับยังติดบอลตัดกลับมาที่ทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยแล้วประตูครับสามารถดีใจได้เต็มที่ครับเวลาเราจะหยุดให้ ดูครับชมมาต่อครับบอลออกมาทางด้านขวาไหลกลับมาพับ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 ใส่ขวากู้แล้วก็กู้แล้วก็ยังไม่ ยังอยู่ที่ทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัย ไหลเซตทางซ้ายขยับยกขึ้นมาจับบอลลงกันทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบทางด้านของวรวิทย์ให้ซ้ายมาครับทางด้านของอัตพลอัตพลวรวิทย์มาทางด้านของสิบสี่ สิบสี่ขยับมาทางด้านของภูวนันท์ครับ ดูครับบอลไหลขยับจับมา อยู่ทางด้านกขวาเปิดกลับขึ้นมาแล้วยังติดยังตัด พลิกกลับมาใหม่ครับดูฮะแล้วก็ใส่ขวามาจังหวะนี้ เอาครับบอลคิกอินครับ ขยับแต่ขอคนนี้นี่ศูนย์ศูนย์ครับ ขยับขึ้นมาใส่ขวาแล้วก็ ยังอยู่ ยังไม่ได้เอาละครับดูครับเฉียดไปครับจังหวะนี้บิดกลับมาทางซ้ายไหลกันต่อครับดูก็ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ให้ขวามาก็นนทบุรีอินครับเริ่มเล่นคิกอินด้านข้างนี่ดูภาพช้าครับติดเซฟรักษาประตูครับบอลมาอยู่ที่บริเวณเลขเก้ากิตภาส กิตภาสควางบอลยาวๆมาติดทางด้านของ ดูครับภูตาหลวงจับไม่ดีเหมือนกันครับมาทางด้านของ สุทธิกรครับให้มาครับแดนหลังครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบวรวิทย์วรวิทย์ ต่อยขวาตรงนี้บอลมาจังหวะนี้บอลแตะติดขยับมาใหม่ เซตออกมาขวาเลี้ยงมาจะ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 จี้แล้วก็ละละละไหลใส่ขวากู้ ยังอยู่ ยังทางด้านกาขวาดูภาพช้าอีกครั้งครับฉีกมาจังหวะนี้ไหลขยับ มาแล้วครับโดก็ตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับทางด้านของกิตภาสให้ทางซ้ายมาครับโดแกะได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ใส่ขวาบอลติดยังอยู่ที่ทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยนนทบุรีใส่ขวาลูกนี้พลิกกลับมาซ้ายคืนแล้วก็ ดูกับเวลาเหลือสามสิบแปดวินาทีเปิดขวามายังติดทางด้านของภูตาหลวงสกัดมาครับผู้รักษาประตูกิตภาสว่ายังไงครับดูครับบอลขยับมาใหม่เซตกันต่อครับดูครับบอลหักกลับมาทางด้านขวาจับบอลมากู้ แล้วก็ครับ เตะมุมมาเข้าซ้ายไหลหลัง พลิกขยับแล้วสุดท้ายหลุดออกข้าง ขยับขึ้นมาไหลแล้วเปิด แล้วเข้าขวานนทบุรีใส่ขวาตรงนี้เรื่องของพงษ์ปนด เอาละครับดูครับบอลปัดไม่ได้แล้วให้บอลมาบอลหลุดหรือเปล่าพักบอลมาที่ภูตาหลวงใส่ขวา ก็ หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับสกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เอาครับชมเกมมาต่อฮะ ดูครับมาในครึ่งเวลาหลัง ดูครับบอลขวาครับ ขยับมา โยกมาครับจังหวะนี้ภูตาหลวงให้มาครับแล้วแต่เปิดขึ้นมายังติดอยู่ครับทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยต้อง ขยับขึ้นมาไหลมาขวายิงหลุด บอกเลยว่าคู่นี้สนุกครับเปิดเกมมาก็บุกใส่กันเลยบอลขวาขยับแล้วหักกลับมาแล้วก็ เรียบ ลอย เอาละครับขึ้นนำเรื่องหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทางด้านของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับจากผู้เล่นหมายเลขเก้าฮะ เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางเพจของ IMANE Thailand ครับ ดูครับวันนี้รอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับบอลขยับแล้วก็ เรียบละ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 ลอย ผู้ทำประตูให้กับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลขห้าครับธนกิจชัยสุระครับ นี่ผู้เล่นหมายเลขห้าครับยิงเข้าไปครับ กลับมาต่อเกิดอะไรกันขึ้นครับสำหรับภูตาหลวง เดี๋ยวดูครับนนทบุรี นนทบุรีวิทยาลัยงัดทางซ้ายขยับปังปั๊มบอลกันอยู่ ดูกันต่อ ขยับเปิดเอาบอลติดขยับซ้าย ขยับงัดแล้วบอลตัดบอลตัดได้หรือเปล่าไปแล้วก็เลี้ยงจี้มาเลี้ยงจี้มาเข้าเหลี่ยมไหมาทางขวาให้มาทางขวาแล้วก็ ประตูที่สามครับ สำหรับทางด้านของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ นี่จากการยิงของผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับ ธีรชัยมงคลรัตนชัยครับ นี่ฮะดูครับต้องชมผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับแอสซิสต์มาให้เพื่อนครับจังหวะนี้ฮะ และเป็นทางด้านของธีรชัยมงคลรัตนชัยครับ ทำประตูที่สามครับหนีห่างไปครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ดูครับ ทางด้านขวาแล้วหักหลบ สุดท้ายครับไอ้นี่ผู้ตัดสินบอกว่าไปทัดบอล ยกขึ้นมาครับจับบอลลงมาทางด้านขาขวาไปแล้วครับเลี้ยงจะจะจะจี้มาทางซ้ายจะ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 จี้พับมาคว้าไว้ได้ครับผู้รักษาประตูให้บอลออกมาครับผู้เล่นหมายเลขห้าขยับต่อทีเอ๋ยธีรพัฒน์บิดซ้ายมาขวามีเอาแล้วก็บอลมาซ้ายให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบไปต่อครับบอลวิทย์พลิกมาแล้วก็ ฟาวเสีย นี่เราก็ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับยอมเสียใบเหลืองครับตัดเกมจากข้างหลังฮะลูกศูนย์หรือเปล่าบอลขยับใส่ขวาตรงนี้ก็เวลาเวลาเหลือสิบนาทียังพอมีเวลาครับสำหรับทางด้านของภูตาหลวงพลิกกลับมาทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยเปิดติดบอลขยับมาลื่นครับจังหวะนี้ยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสี่อิทธิชัยบอลขยับซ้ายไหลกันต่อหักพับมากู้ ยังอยู่ มาแล้วนับหนึ่งไปต่อครับยกบอลยาวๆมาจังหวะนี้บอลตกบอลติดทางซ้ายให้มาครับปั๊มบอลกันอยู่ดูกันต่อสับซ้ายสับขวาไหลซ้ายกู้แล้วก็ยังไม่ได้ครับไล่คืนหลังกลับมาใหม่ครับดูครับแตะหลบมาครับยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขห้าดูกันทางด้านของธนกิจที่กลับมาติดแล้วก็มี บอลยิงติดแล้วก็รับไว้ได้ครับผู้รักษาประตู ออกบอลขว้างบอลยาวๆมาครับ ทำยังไงครับจังหวะนี้แย่ติดบอลตัด หกคิกอยู่ครับบอลมาที่ทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยให้มาสวยครับดูครับมีสองเติมมาทางขวาขยับพับแม่จังหวะเปิดคอร์เนอร์คิก ไหลขยับแล้วตัดกลับมาแตะหลบ เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ทางด้านของกิตภาส ให้ซ้ายขยับเข้ากลางเอ้าหลุดไปถึงสวยครับจังหวะนี้ขยับผ่านบอลมารับได้ครับถึงบิดซ้ายขยับจะพลิกไปได้หรือไม่ได้ แล้วยังไม่ออกไม่เต็มใบหักกลับมาพับติดขาผู้รักษาประตู ไปต่อครับดูครับทางด้านของ กิตภาสให้มาซ้ายขยับขยับเข้าเหลี่ยมดูครับบอลมา ปั๊มบอลกันอยู่ ดูครับงัดขึ้นมายังไม่ดีบอลติดทางด้านของซ้ายนนทบุรียิงฉีดยา แล้วก็จังหวะสุดท้ายทัดบอลครับ จังหวะ ดูนี่ฮะ ครับได้เตะมุมครับดูครับบอลไหลขยับแตะเข้าขวา งัดมาครับติดทางด้านของภูตาหลวง ปั๊มบอลกันอยู่พลิกยังเบียดยังบังเอาแล้วครับแกะขึ้นมาได้เข้าเหลี่ยมแล้วก็บอลมาที่ทางด้านของภูตาหลวง จะตีไข่แตกได้หรือไม่ได้บอลตัดกลับมาทางด้านของนนทบุรีนนทบุรีครับจังหวะนี้ครับยิงเข้าไปครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ทางด้านของนนทบุรีวิทยาลัยครับ โอ้ดูครับเลี้ยงจากแดนหลังมาครับจังหวะนี้ฮะ เป็นทางด้านของผู้เล่นหมายเลขสิบครับ นี่ฮะวรวิทย์ฤทธิสิงห์ครับ ดูครับเลี้ยงแหวกมาแล้วยิงเลยครับ ดูมาคนเดียวครับวรวิทย์ฤทธิสิงห์ครับ คือนำสี่ประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ครับ นี่ฮะ ขยับมาที่นนทบุรีวิทยาลัยครับ ขยับมาซ้ายพับแล้วก็ อ๋อมาชมเกมกันต่อครับ บอลขยับเปิดขึ้นมาดูครับโยกมาไหลขวามาที่ตัวเพาเพไหลขวาแล้วก็ เอาแล้วครับเปิดเข้ามาครับจังหวะนี้สกัดเข้าประตูตัวเองครับ สุรเชษฐ์เหมาะเสาะครับ ขยับมา ไหล ช่วงท้ายครับสามนาทีสุดท้ายครับ บอลมาเอ้าแล้วก็ตัดได้แล้วแบบนี้ครับ เรียบร้อยสิครับนี่ฮะประตูที่ห้าครับ พอเล่นมาได้เก้าครับ นี่ครับอ่านทางเลยว่าเพื่อนจะส่งตรงไหนครับ ขึ้นนำไปครับห้าประตูต่อหนึ่งครับเป็นผู้เล่นหมายเลขเก้า อัธพล ขยับยิงขวาติดสามอีกทียังติด ติดเซฟ ผู้รักษาประตูครับควางบอลยกบอลมา ยกบอลขึ้นมา มาเปิดแล้วติดเอาแล้วครับดูครับบอลแตะ ขยับ งัดมาซ้าย ไหลขวาแล้วก็กดด้วยขวาครับยังอยู่ฮะ ขวางบอลมาแตะออกขวาขยับหักแล้วก็ ประตูที่ หกครับ นี่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับ ธีรชัยมง นี่นะบอลมาครับจังหวะนี้ บอลเอาขวามาครับ โยกมาคือหลัง เซตอยู่ยี่สิบหกวินาที จะได้หรือไม่ได้ พลิกกลับมาครับ แต่ไหลมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับบอลมาคือหลังกลับมาครับที่ผู้รักษาประตู ไหลเปิดทางซ้ายขยับมาที่นนทบุรีวิทยาลัย วิทยา เหลือเวลาหกวินาทีแล้วยิงซ้ายเอาเริ่มเล่นจากประตูขออภัยไหลขยับแล้วก็ หมด เวลาการแข่งขันครับ